สวัสดีเช่นเคยครับ พบกับผม ช่องในหัว chanael เช่นเคยครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมไปเที่ยววันหยุด เพิ่งเลิกงานมาเตรียมตัวไปเที่ยวเหมือนเดิม เที่ยวตกปลาหากิน พักผ่อน วันนี้ไปอ่างเหมือนเดิมฮะแต่เปลี่ยนที่ไปไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ไปกันสี่คนเหมือนเดิม มีผมในหัวแล้วก็นี่ป๋อ อ่าแล้วข้างหลังนู่น อายุเหมือนเดิม นู่นแล้วก็มั่วเหมือนเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
โอเคครับติดตามกัน ว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ นี่กำลังเดินทางไป
ได้เออเดี๋ยว ใจรู้สุยาโอ้ยตัวอยู่หัวเรา
ใส่ตัวลูกใจถือสู้
หัวฮะ 你你你你别紧张啊！
แล้วจะไป怎样ระยองอ่ะ
嗯，你那样啊。
สวยสวยสวย วิวสวยตรงนี้
嗯，也是我这种。
ตอนนี้ตอนเย็นแล้วเวลากี่โมงเนาะ
ห้าโมงสี่สิบ
ห้าโมงสี่สิบใช่ไหม ตอนนี้เวลาห้าโมงสี่สิบเดี๋ยวอีกสักพักนึงก็ไปถึงละ โน่นอยู่หลังเขานั่นแล้ว โอ้ยข้างบนฝนตก ข้างล่างร้อนร้อนข้างบนฝนตกบุ้มบุ้มบุ้มอยู่ข้างบนนั่น ข้างล่างชายทะเลฝนไม่ตกอากาศร้อนร้อน มาหลังเขาโอ้ยฝนตก วันนี้วันหยุดรถก็เลยเยอะเป็นพิเศษ เนี่ยรถเยอะเป็นพิเศษวันนี้ วันหยุด
ปิดตัว
ใกล้ถึงนะครับ ถ้าคนที่มาประจำจะรู้ว่าตรงนี้คือที่ใด <laughs> อ่าป้ายก็เรียกว่าอะไรนะ วงเวียนหมาหลง ใช่ไหมวงเวียน วงเวียนหมาหลง โอ้วันนี้รถติดเป็นพิเศษวันนี้ แต่ของเราซ้ายตลอดไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ใครไม่หลงมั่ง <laughs> กับเวียนนี้
โอ้โหมีสอดซอย ขนาดนี้
สีฟ้า
จะกูรู้สูงเก่าแล้ววะ <laughs> กูรู้เก่านานแล้วจะสูงเก่าขา <laughs> จีวัน这个。
อืม ตอนนี้ถึงแล้วถึงอ่างแล้วแต่หาที่ก่อนหาที่ตกปลาก่อน หาที่ตั้งแคมป์ตกปลา อ๋อรอบนี้มาตกปลาโดยเฉพาะเลยรอบนี้ ตั้งใจมาตกปลาโดยเฉพาะพักผ่อนตกปลา อ่างจะอยู่ข้างล่างนี้นี่ นี่เลย วิวสวยๆเหมือนกันข้างหลังโอ้จะเป็นเขา ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน อันนี้เขาทำทางใหม่หมด อันนี้จะเป็น ท้ายอ่างนะครับหลังอ่างอ่างไอ้ท้ายอ่างนั่นแหละถูกแล้ว ดู ไม่ได้มานานแล้วน้ำน่าจะขึ้น ขับเจ็ตสกี
โอ้มึงของขับเจ็ตสกีหรอ เขากูต่อขับเจ็ตสกีนะ
นี่สนามบินสนามบินตรงนี้เป็นสนามบิน
รันเวย์รันเวย์
โดดเขา อะไรว่าโดดล่ม นี่
โอ้ยิดเรา
ตลาดครับตลาดมีตลาดด้วย อันนี้หลังอ่างนะครับหลังอ่างอ่างเก็บน้ำ
อ๋อ 你叫我这地方去，他们那种单。
นี่พลขับพลขับ <laughs> เอาเนี่ยบอเป็นพลขับวันนี้
โอ้ย แค่พูดพัฒนาแสดงไร
ตอนนี้ถึงแล้ว หาที่ได้แล้ว นี่กำลังเตรียมของ โอ้ยมาแค่ตกปลาแต่ของเยอะชิบหายเลย ดู กำลังเตรียมตัวกันอยู่ นี่หมายนี้เลย นี่ตรง ตรงนี้เลยตรงที่เป็นพุ่มตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงนี้กันคืนนี้ เดี๋ยวจะนอนหนึ่งคืนครับ เดี๋ยวเราจะนอนหนึ่งคืนกัน นอนหนึ่งคืนแล้วก็หนึ่งวัน เหมือนเดิม นี่ของ กำลังเตรียมของกัน เบ็ดตกปลา ข้าวกับพงกับข้าว
เป็นยังไงตัวเรื่องทีแต่
นี่ปออายุ นี่มั่ว
罗叫罗牛我们怎么那样？
ตัวเด้อ
那叫那罗基不起的。
nhỏ họ ta à คนละชิ้นคนละชิ้น เดี๋ยวมาแล้วกัน
คนละชิ้นคนละชิ้น คนละไม้คนละมือ หลอกตัวจุยอ่ะ ผมแล้วกันเหรอ
โอ้ยกของด้วย รอบนี้ได้ยกของไกล ใกล้มืดแล้วเราต้องรีบ รีบเตรียมตัว โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ ยกของหนักเลย เดี๋ยวดูดูดูไม้ก่อน ดูของนั้นนะ นอนข้างในนี่เลย เราจะอยู่ตรงนี้ตกปลากัน
Còn nó đang lỗ.
เออตรงนี้เลย
Cứ còn nói cái.
ตอนนี้ใกล้มืดแล้วครับพระอาทิตย์ตกไปแล้วนี่ นู่นพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วกำลัง เตรียมกางเต็นท์กันอยู่ นี่ก็วางเบ็ด โยนโยนเบ็ดตกปลาไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลุ้นกันว่ามันจะ ได้ตัวหรือเปล่า ฝั่งนู้นก็มีคนตก ฝั่งนู้นก็มีคนตก เตรียมกางเต็นท์กัน อืม ก็ใช้นี่เหยื่อหมัก ไว้ตกปลากด แล้วก็ อาหารผสม ไส้เดือน ใคร ผ่อนคลายครับผ่อนคลายวันหยุด เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหม
找起来哦。
ดัดไล่รู้
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
ไล่ชงอ่ะ บุชงจ้าทะเล
เดี๋ยวถ้าได้ตัวเดี๋ยวค่อยถ่ายมาให้ดู ตอนนี้ขอไปกางเต็นท์ไปเตรียม ที่อยู่ ที่หลับที่นอนก่อน ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
อู้ให้จุก
มาแล้วแต้มแรกมา
มดโลคีใช่ไหม
มาได้แล้วแต้มแรกเดี๋ยวมาดูกันนี่ นึกว่าไม่โดนนี่ ได้มาแล้วแต้มแรก นี่เบ็ดขวดนะครับเบ็ดขวดอืมเบ็ดตกปลาไม่โดนโดนเบ็ดขวด ปลาอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูหน่อย โอ้ยเขาเรียกปลาอะไรนะปลาเขาใช่ไหม เขาเรียกปลาอะไร
ใช่ไหม
เออน่าจะใช่ โอ้ยไซส์สวยๆไซส์สวยๆนี่ นี่ปอตกได้
โชว์แล้วครับ
<laughs> อืมแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว
เนี่ยมูที่เจ้าเหรอ
มัว
นี่กำลังลุ้นกันอยู่
มาเข้ามา
โอเคครับไว้ติดตามกันต่อว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมนะครับ
หมดประตูมาทุ่งเลย
เดี๋ยวติดตามกันใหม่ นี่ไซส์สวยเลยนี่ ไซส์สวยๆเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวติดตามกันใหม่ครับ ขณะนี้เวลาสี่ทุ่ม ยังเงียบเหงาอยู่ ยังไม่ เหยียบเปลี่ยนเหยือกยังไม่มีปลากิน กันยกกันเลยค่ะ โอ้โห
สวายเกี่ยวสวายอ๋อ
มันโดด ชออา
สวายยังเป็นอยู่ที่เจ้าก้างอ๋อ
นี่เต็นท์กางเต็นท์ไว้ตรงตรงนี้
ผมไม่ชิบเลย
来怎么在？
โอ้ยเดี๋ยวรอดูสักพักว่าจะมีปลากินไหม นี่ ตรงนี้ฝนตกมานั่งหลบฝนอยู่ในเต็นท์ เนี่ยข้างนอกฝนตกโอ้ยตกหนักเลย ฟังเสียงฝนฟังเสียงฝน โอ้ยตอนนี้ฝนตกอยู่ โอ้ยฝนตกหนักเลย ดีที่กางเต็นท์ไว้ ดีที่กางเต็นท์ไว้ไม่งั้นนี่เรียบร้อย <laughs> สามคนเลย <laughs> หลบฝนหลบฝน เจอฝนมาอย่างหนักๆเลย เดี๋ยวสักพักนะฝนจะหยุดแล้วแหละ โอ้ยตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วฝนตกแรงโอ้ย ดู อ่า โอ้โหดูฝนโอ้ยฝนตกอย่างหนักเลย ดูพื้นที่นั่งไม่ได้นอนไม่ได้ดู <laughs> น้ำไหล โอ้โหเปียกหมด ไม่ว่าจะกันได้ไหนดูนั่งอย่างเดียวไม่ดีนอนโอ้เรียบร้อยครับเปียก เปียกครับเปียก เหลือชิ้นดี ดูฝนหน่อย โอ้โหดูฝนตกหนักด้วยโอ้ย ดูสภาพแต่ละคน
เป็นผู้ประสบภัยไปแล้วครับช่วยผมด้วย
<laughs> ดูแต่ละคน
ช่วยผมด้วยผมติดเต็นท์ออกไม่ได้
<laughs> จะออกไปไหนก็ไม่ได้ตอนนี้
เด็ก
ฝนตกหนัก
เยอะ
น้ำก็ไหลย้อยเต็มไปหมด โอ้โหฝนตก ดู โอ้โหฝนตกหนักเลย มาแล้วแต้ม ได้แต้มที่หวังเลยเนี่ย ใช้พอสวย เออไปสวายไปสวาย ฝนตกก็ตกโอ้โหตกด้วยตับฝนด้วยตอนนี้ประมาณ ตีหนึ่งแล้วมั้ง ไซส์สวยไซส์ที่รอคอย <laughs> โอเคครับตอนนี้ฝนตกอยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าเราจะได้ไหม โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ มาติดตามกันต่อโอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับ นี่ตอนเช้าที่อากาศสดใส อากาศแจ่มใสนะครับ เพิ่งตื่น <laughs> เมื่อวานอยู่เกือบ ทั้งคืน อยู่ถึงตีสาม ไม่ไหว มันนอนก่อน เดี๋ยวเราไปดู ตกปลากัน อากาศสวยๆเลย โอ้ปอมจะละ
เจ็บหอปืนแค่อะ
โอ้ มันมาลงนู้นจะนอนเลยกะ
หน่อ
จริงจ้า บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ขณะนี้ปลาสองตัว ในนี้ด้วยนี่เตรียม เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจะต้มกินอีกเครื่อง ตั้งหม้อ ไฟแช็กไม่มีลอยปอเอาไฟแช็กมา โมก็นั่งตกปลาอยู่ตรงนี้ เต็นท์เมื่อวานนอนโอ้ยฝนตกทั้งคืน โอ้บรรยากาศดีจริงๆเลย อือ อย่างสวยอะบรรยากาศ ตรงนี้เมื่อวานได้สวายหนึ่งตัวเมื่อวาน เมื่อคืน เมื่อคืนได้สวายหนึ่งตัว ยังไม่ตายฮะ โอ้ย ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่ เดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่เครื่องก่อน ก็วิธีทำให้ปลาไม่เข้า ใส่เครื่องก่อนต้มเครื่องให้ น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ปลาทีหลัง เวลา สุกมามันจะได้ไม่เข้า ใส่ไข่ก่อนเลย ไข่ปลาโอ้ไข่เต็มท้องเลย อือหือ ว้าไข่ปลาทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันนี้เราจะทำทำต้มปลากิน ต้มธรรมดานี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวรอสุกก่อน ตอนนี้น้ำกำลังเดือด อุ้ยน้ำแรงไปน้ำแรงไป ไฟแรงไป เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่ง โอเค กลางตรง โอ้ยฝั่งนู้นเขาตกกินดีดี ได้แล้วครับตอนนี้ก็พร้อมกินนี่กำลังเดือดพรุบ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 แล้ว พร้อมกินแล้วเดี๋ยวรอปอมาก่อน โอ้หิวข้าวแล้ว โอเคเดี๋ยวรอปอมาค่อยกินข้าวกันนี่ เดือดพรุบพรุบพรุบเลย <laughs> น่ากินรสชาติ หน้าตาน่ากินแต่รสชาติไม่รู้นะ <laughs> ต้มไปต้มมากลายเป็นต้มมั่วซะงั้นเลย ไม่รู้จะต้มอะไรแล้ว มาเรามากินข้าวกันกินข้าวกันมันจัดร้านตลอด กินต้มปลาครับ ต้มปลากระแยง หรือเปล่าเรียกปลาปลากดอะไรไม่รู้ โอ้ไข่ยังไข่เต็มท้องเลย จีมันจีก็เจอเจอแล้วเขาจ้องเราโซ่ หลุดมือไปหน่อย เราแข็งกบ นี่เข้าก่อน ไปฟังครับ กินข้าวกับภาพบรรยากาศดีๆ ได้ปลาไม่เยอะแต่มันก็ได้บรรยากาศ แล้วก็พอได้ต้มกิน เดี๋ยว กินข้าวหมดเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อร่อยรสชาติดี อืมหมดกินปลาสักตัว ยอด สดน้ำซะหน่อย โอ้ย แซ่บแซ่บ ส่วนที่ ส่วนที่ปรากฏเนาะ รสชาติของเราคือ ก็แล้วเหรอ จะเป็นหมูห่างกูเชื่อจะน้อย จะมีปรากฏข้าง